สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูแอร์ Haier นะครับรุ่นล่าสุดนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ปี 2023 นะครับรุ่น HSU12VT AA03TF นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับ ของ แอร์ Haier นะครับเดี๋ยวจะพามาดูข้างในว่า หน้าตาคอยล์เย็นจะเป็นยังไงเพื่อเพื่อนๆอาจจะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับดูนะครับก็แกะกล่องออกมานะครับมีฉลาก ซ้ายมือบนนะครับการรับประกันคอมเพรสเซอร์นะครับ10 ปีและการ รับประกันการบริการนะครับ5 ปีนะครับ เห็นไหมครับ หนังสือ Haier อยู่ตรงกลางนะครับ ฝั่งขวาบนก็จะเป็น มีฉลากเบอร์ 5 แปะอยู่นะครับแล้วข้างล่างจะเป็นตัวหนังสืออินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะมี บอกการกินไฟนะครับกินไฟ 9,112 บาท ต่อปีนะครับค่า SEER 16.00 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับล่างก็จะบอกรุ่นนะครับแล้วก็บอกขนาดแอร์นะครับ 12,600 กว่า BTU นะครับนี่ครับ ขอบ ฝาบนก็ ข้างล่างก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเราจะพามาดูข้างในนะครับข้างในนะครับจะมีฟิลเตอร์อยู่2ตัวฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ มาดูครีบกันนะครับเป็นไงครับครีบก็จะเคลือบ เป็นสี น้ำเงินนะครับเพื่อป้องกัน การ จับของฝุ่นและ ชะลอการผุกร่อนนะครับ ของแอร์นะครับดูนะครับ สีพัดลมโพงลอกจะเป็นสีครีมๆนะครับนี่ครับ โครงด้านข้างนะครับอันนี้ด้านบนของแอร์นะครับ
ไม่ได้ฝากมีไฟ
นี่ครับ ฝั่งขวาของแอร์ก็จะติดแผ่นเพจไว้อยู่นะครับบอก ขนาดแอร์บอกรุ่นนี้คือรีโมทหน้าตารีโมทของรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ ยังไงครับขอบ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัด คาดกลางนะครับ นี่
โอ้ฮ้อนจังเลย
ด้านบนของแอร์นะครับ หลังจากถอดฟิลเตอร์ออกนะเราจะเห็น คอยล์เย็นนะครับหรือครีบคอยล์เย็นนะครับ มาดูชุดคอยล์ร้อนกันนะครับนี่คือหน้าตาคอยล์ร้อนนะครับก็จะมีฉลากเบอร์ 5 และใต้ฉลากเบอร์ 5 ก็จะเป็น นั้น Haier นะครับเป็นยี่ห้อ Haier นะครับตัวหนังสือนะครับ ดูนะครับ คอยล์ชุดนี้เป็นคอยล์ ทองแดงนะครับ คีบก็มีการเคลือบสารไว้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับรุ่นนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ฝั่งขวาของแอร์ก็จะเป็นมีแผ่นเพจบอก ยี่ห้อแอร์บอกรุ่น และการกินไฟต่างๆนะครับและ การได้รับมาตรฐานของมอก.นะครับ นี่ครับ พัดลมสีพัดลมคอยล์ร้อนก็จะเป็นสี ครีมๆนะครับ นี่คือที่ติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับและกำลังเดินรางครอบจากคอยล์เย็นมาครับ หลังได้ทำการติดตั้งเสร็จนะครับนี่คือ สถานะตรงไฟที่คอยล์เย็นอยู่นะครับอยู่ตรง มุมขวากลางนะครับตรงกลางนี้ครับ ไฟตรงนี้สามารถปิดเปิดได้นะครับ กดที่ไลท์ตัวล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ